ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสินค้าBangkok Brandเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจเมืองครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับท่านเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกรุงเทพมหานครครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับท่านครับการส่งเสริมสินค้าBangkok Brandนี้มีที่มายังไงครับท่านฮะ
ครับก็เป็นที่ทราบดีนะฮะว่ากรุงเทพมหานครเราเนี่ยเป็นเมืองจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวนะครับหรือ Global Destination City นะครับซึ่งได้รับรางวัลมาติดต่อกันหลายปีนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยตระหนักดีว่าท่องเที่ยวมันต้องคู่กับเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ในส่วนของเรื่องการท่องเที่ยวทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ต้องมีการสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยรวมของทางประเทศเรานะครับโครงการต่างๆที่เราทำอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยให้ได้มาตรฐานก็ดำเนินการเกิดขึ้นโดยเฉพาะภายใต้นโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ในครั้งนี้นะครับก็พยายามทำให้ชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเป็นชุมชนสร้างสรรค์นะครับโดยการให้มีแต่ละชุมชนเนี่ยค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้มีสินค้าต่างๆในชุมชนและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับเพื่อดึงอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับ เป็นวิถีการท่องเที่ยวออกมานะฮะแล้วก็ผลักดันให้เกิดสินค้าที่เราเรียกกันว่า Bangkok Brand นะครับเป็นสินค้าของเมืองเป็นสินค้าของกรุงเทพเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักกันให้มากขึ้นนะครับ อันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนะครับแล้วก็ส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพของเรานะครับให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักพัฒนาสังคมนะครับกรุงเทพมหานครเราโดยสำนักพัฒน์เนี่ยได้มีการพัฒนานะครับคุณภาพผลผลิตแล้วก็การบริการนะครับอีกทั้งมีการส่งเสริมศักยภาพของผู้ผลิตนะครับผู้ประกอบการ ดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยให้เติบโตได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีมาตรฐานนะครับรวมทั้งตัวผลิตภัณฑ์เองด้วยเราก็มีการทำให้มีมาตรฐานสู่สากลนะครับให้ได้ภายใต้ ในแบรนด์ว่า Bangkok Brand ครับ
ครับ
ตัว Bangkok Brand เนี่ยเป็นโครงการที่ทำมานานนะฮะตั้งแต่ปีประมาณปี54นะครับแล้วก็ทำมาโดยตลอดนะครับโดยการเราก็มุ่งมั่นจะส่งเสริมพัฒนาเริ่มจากมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวิสาหกิจชุมชนนะฮะมาเป็นของดีเขตก่อนเรามี50เขตนะครับเราก็พยายาม ทำให้เกิดมาตรฐานเป็นของดีเขตและจากของดีเขตเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียมหรือระดับ Bangkok Brand ขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์นะฮะเป็นหลักประกันโดยก็เหมือนกับ กรุงเทพเป็นตัวการันตีให้สินค้านี้หรือเราไปเที่ยวที่ไหนต่างประเทศก็ตามเนี่ยมันก็จะมีสินค้าที่เหมือนกับเป็นตัวหลักของเขานะฮะว่าจะซื้ออะไรหรือแม้กระทั่งในเมืองไทยเราก็ตามเนี่ยเราไปนครสวรรค์แล้วก็ซื้อโมจิมาฝากคน ที่ทางบ้านอย่างนี้เป็นต้นก็ชาวต่างประเทศหรือชาวไทยที่มากรุงเทพเนี่ยเราก็ควรจะมีสินค้าที่มีตรา Bangkok Brand ประทับเนี่ยไปฝากนะครับคนที่อยู่ทางบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องดังกล่าวเนี่ยเราก็มีการส่งเสริมนะครับแล้วก็มีช่องทางต่างๆเพื่อจัดจำหน่ายนะครับให้เป็นที่รู้จักให้มากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับให้เป็นที่ยอมรับให้กว้างขวางนะครับก็เป็นที่ทราบกันนะฮะว่า Bangkok Brand เนี่ยถ้าเราพูดกันเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะฮะ
ครับ
ดีเท่ากับ โอท็อปนะฮะ
อ่า
โอท็อปนี่ก็คือสินค้าเหมือนกับสินค้าพื้นเมือง ของ Bangkok Brand เนี่ยก็คือสินค้าโอท็อปนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครเรานะครับแล้วก็มีมาตรฐานมีการคัดสรรมีการดำเนินการให้มีช่องทางจัดจำหน่ายเช่นเดียวกับทางโอท็อปเช่นเดียวกันนะครับทำให้ชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยมีความสนใจนะครับแล้วก็ให้มีการมาจับจ่ายใช้สอยมีการบริโภคให้อย่างกว้างขวางมากขึ้นในผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ โครงการนี้จะช่วยผลักดันนะครับ สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับประจำท้องถิ่นของ
ครับ
50 เขตดังที่กล่าวแล้วนะครับเราทำโดยมีเป้าหมายถึงแม้กระทั่งออกไปยังตลาดโลกเนี่ยนะฮะให้มีคุณภาพมาตรฐานนะครับคือเราไม่เพียงแต่จะขายในเมืองไทยเราเท่านั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องการส่งออกด้วยแล้วก็จะมุ่งเน้นนะครับผลิตให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการ ทางธุรกิจครัวเรือนธุรกิจขนาดกลางหรือ SME นะครับเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะครับต่างๆเหล่านี้ทั้ง 50 เขตเนี่ย รวมทั้งเป็นแผนพัฒนาของกรุงเทพมหานครในการที่จะผลักดันให้มีการบริการมีการผลิตสินค้าที่ดีขึ้นนะครับโดยผ่านการคัดสรรนะครับแล้วก็เมื่อคัดสรรแล้วก็จะได้รับตรา Bangkok Brand นะฮะ
ครับ
ตัวนี้เป็นการแสดงถึงมาตรฐานคุณค่าอัตลักษณ์ก็คือ identity นะครับของกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีนะฮะเรามี สินค้า Bangkok Brand ปัจจุบันเนี่ยที่ดังๆหลายหลายอย่างนะฮะยกตัวอย่างเช่นบ้านบุนะครับขันลงหินบ้านบุซึ่งเก่าแก่นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับ เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นของเขตบางกอกน้อยนะฮะก็โด่งดังไปทั่วโลกนะครับหรือว่าผ้าไหมบ้านครัวอย่างเงี้ยใครๆก็รู้จักนะฮะตั้งแต่สมัยจิมทอมสันมาเป็นต้นนะครับ
ครับ
และที่กำลังดังเนี่ยก็คือหงไทยนะฮะที่ทางลิซ่าได้มา ใช้นะครับก็คือยาดมยาหม่องอะไรเงี้ยซึ่งดังมากนะครับตอนนี้นอกนั้นก็มีพวกบัวน้ำลินโอ่งแดงซึ่งจะเป็นของฝากนะครับมีตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับที่เป็นของที่ระลึกเป็น souvenir ได้จนกระทั่งถึงขนาดใหญ่นะครับซื้อเป็นของฝากในวันปีใหม่ไปให้ผู้ใหญ่อะไรต่างๆได้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันนี้การพัฒนาโครงการมาตรฐานเนี่ยนะครับเราก็สร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้นะครับภายใต้การขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมดีเศรษฐกิจดีและสังคมดีของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับแล้วก็จะสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับในกรุงเทพให้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจให้ชาวชุมชนเรามีศักยภาพเพื่อให้เติบโตและขยายตัวได้มากขึ้นส่วนสินค้าที่รับตราสัญลักษณ์Bangkok Brandจะเป็นสินค้าที่ จะสามารถนำไปต่อยอดและพัฒนาต่อได้ในตลาดสากลอย่างที่กล่าวนะครับแล้วก็การเติบโตของสินค้าเหล่านี้ทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการผู้ซื้อผู้บริโภคเองได้รับประโยชน์
ครับ
win-win กันทั้งหมดเลยนะครับทั้งทุกฝ่ายนะครับแล้วก็จะเป็นผลส่งผลดีอย่างต่อเนื่องในเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับซึ่งตอนนี้จะเริ่มกลับมาละหลังจากวิกฤตการณ์โควิดนะครับก็จะทำให้เราต้องมีการเร่งส่งเสริมตัวนี้ให้เกิดขึ้นนะครับได้เป็นรูปธรรมเพื่อให้เกิดความมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปครับ
ครับก็เท่ากับว่า Bangkok Brand เนี่ยเป็นตราที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์นะครับแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้มีคุณภาพแน่นอนเพราะได้รับการรับรองจากกรุงเทพมหานครครับสอบถามกันต่อไปครับท่านครับตา Bangkok Brand เนี่ยครับหน้าตาเป็นยังไงครับสัญลักษณ์อะครับ
สัญลักษณ์Bangkok Brandก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่มีการประกวดนะฮะ
ครับ
สร้างขึ้นมาแล้วก็มีการประกวด มาให้เป็นที่ยอมรับกันนะครับแล้วก็
ฮะ
จะต้องติดไว้ในสินค้าของเรานะครับคือบางทีเขาอาจจะได้ certificate หลายอันเขาอาจจะเป็นทั้ง OTOP ด้วยนะครับเป็นทั้งBangkok
ครับ
Brandด้วยหรืออาจจะได้ผลิตภัณฑ์สินค้าอย่างอื่นด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราอยากให้ทางตัวสินค้าเนี่ยติดตราBangkok Brandของเราเนี่ย
ครับ
ไปด้วยนะครับเพื่อจะให้คนเนี่ยได้รับรู้ถึงคำว่า Bangkok Brand นี่คืออะไรแล้วก็เป็นสินค้าระดับพรีเมียมซึ่งได้รับความไว้วางใจมีเมืองเป็นการันตีนะครับแล้วก็จะมุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้รับทราบนะครับจดจำแบรนด์เนี่ยให้ได้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยก็ยอมรับอย่างหนึ่งฮะว่าถึงแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ
หลายคนก็ยังไม่รู้จักคำว่า Bangkok Brand ดี
ครับ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางกรุงเทพมหานครนะฮะที่จะต้อง ทำให้สัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นที่รับรู้ของประชาชนโดยทั่วไปนะครับว่าเป็นสินค้าที่ผ่านการคัดสรรแล้วนะมีมาตรฐานที่มีคุณภาพนะน่าเชื่อถือนะครับท่านซื้อเนี่ยท่านไว้วางใจได้เลยนะครับเหมือนกับมีอย.มีมอก.นะฮะทำนองนั้นเลยเพราะว่ากว่าจะได้สินค้านี้มาเนี่ยก็ต้องผ่านการคัดสรรซึ่งจะต้องผ่าน มาตรฐานเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็
อืม
ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะฮะเรามีการ โปรโมทนะครับการนำสินค้าBangkok
ครับ
Brandเนี่ยซึ่งมีประมาณ300จริงๆBangkok Brandมีจำนวนมากนะครับระดับพัน
ฮะ ครับ
แต่ว่าเราก็คัดสรรมาประมาณ300ชิ้นนะครับ300ล้านเนี่ยเอามาออกใน ในร้าน Bangkok Brand 2023 ครั้งที่1นะฮะที่เซ็นทรัลพระราม
ครับ
2นะเราก็พยายามจะเอาขึ้นห้างนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความ มีมาตรฐานนะครับเป็นสากลนะครับให้กับผู้ค้าก็ได้ ตัวผู้ค้าเองก็จะได้มีความภูมิใจนะฮะว่าสินค้าเขาเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีระดับเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งเป็นอาหารอร่อยนี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะอาหารอร่อยประจำเขตต่างๆเนี่ยเป็นของดี50เขตด้วยแล้วต่อมาเขาก็พัฒนาเป็นสินค้าระดับ Bangkok Brand เช่นเดียวกันนะครับร้านค้าที่ออกไป300กว่าร้านค้านี่ก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ผู้คนก็ได้มาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมากมายนะฮะแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้เป็นระดับ10ล้านทีเดียวนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยทางสำนัก พัฒนาสังคมนะซึ่งดูแลด้าน
ครับ
Bangkok Brand นี้อยู่เนี่ยก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ประกอบการสินค้าซึ่งต้องจดทะเบียนในกรุงเทพนะครับให้เข้ามารับสมัครในการคัดสรรการคัดสรรเนี่ยจะมีทุก2ปีนะครับ
ครับ
2ปีเราก็จะคัดสรรครั้งหนึ่งเพื่อหนึ่งก็คือจะทำให้ตัวสินค้าเนี่ยได้รับมาตรฐานอยู่ตลอดนะครับคนที่ผลิตเนี่ยเขาก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็ทำให้สินค้าเขาเป็นมาตรฐานตลอดเพราะว่าก็ต้องมีการคัดสรรทุก2ปีไม่ใช่ได้ครั้งเดียวแล้วก็อยู่ยาวไปเลยเนี่ยไม่ใช่ก็ต้องมาคัดสรรแล้วก็การคัดสรรเนี่ยมันก็จะมีระดับ
อ่า
อยู่5ระดับนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
silver gold พีอะไรต่างๆพรีเมียมนะครับ จนกระทั่ง ทำให้เขาจากสมมติว่าเขาเป็น silver อยู่เนี่ยเขาอาจจะได้เป็น gold ก็ได้นะครับหรือสูงไปเป็นพรีเมียมก็ได้หรือบางคนเป็นพรีเมียมอยู่แล้วเนี่ยอาจจะตกมาเป็น silver ก็ได้เนี่ยเขาถึงต้องระวังระมัดระวังในการรักษาคุณภาพนี้ซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นตัวที่จะคอยดูแลเรื่องนี้ให้ประชาชนได้รับความมั่นใจนะครับก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เราคัดสรรนะครับมีผู้ดำเนินการสมัครมาเนี่ยประมาณ700กว่ารายนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการคัดสรรอยู่นะครับเพราะว่าการคัดสรรเนี่ยมันจะมีหลายประเภทนะฮะมีทั้งประเภทอาหารนะครับอย่างที่กล่าวแล้วก็ประเภทเครื่องดื่ม
ครับ ครับ
ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับประเภทของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึกแล้วสุดท้ายก็คือประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับจะหมดทั้งหมดจะมี5ประเภท บางประเภทเนี่ยอย่างยกตัวอย่างประเภทอาหารเนี่ยเราจะต้องมีอาจารย์หรือนักวิทยากรนะครับหรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยดูถึงขั้นต้องไปทำอาหารให้เห็นนะครับแล้วก็มีการชิมแล้วก็มีการไป test ด้วยซ้ำไปนะครับ test ในห้องแลบเลยนะครับว่าเป็นอาหารที่มีคุณภาพไหมมันก็เลยช้าไปนิดนึงนะฮะ มันจะสามารถที่เราดำเนินการเมื่อเดือนกรกฎาคมขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่
ครับ
เมื่อคัดสรรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะคิดว่าจะเสร็จประมาณ เดือนสิงหานะครับแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ประมาณวันที่ 29 สิงหาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะมีการนำสินค้าระดับที่ได้พรีเมียมนะครับเอาไปแสดงนะครับเป็น showcase นะครับที่หอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับในวันที่ 29 คนก็จะได้เห็นถึงความ มีมาตรฐานนะครับแล้วก็จะได้รู้ประกาศให้ประชาชนสังคมทั่วไปได้รู้ว่าสินค้าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานของกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็จะมีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันครับ
ครับก็เท่ากับว่าเป็นการสร้างมาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการตลาดด้วยนะฮะเพิ่มช่องทางทางการตลาดถ้าเห็นแบรนด์ของ Bangkok Brand เนี่ยก็มั่นใจในคุณภาพในสินค้าและบริการนั้นได้เลยครับสิทธิประโยชน์ล่ะครับของผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ผลิตที่จะได้รับนะฮะหลังจากที่ได้รับคัดสรรเป็นสินค้า Bangkok Brand แล้วเนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ครับก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับคัดสรรเนี่ยนะฮะก็นอกจากจะการันตีด้วยตาสัญลักษณ์Bangkok Brand ที่ท่านได้รับแล้วนะครับว่าเป็นการเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานมีการรับรองคุณภาพนะครับผู้ประกอบการนะครับที่ได้ตราดังกล่าวเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการดำเนินการทางธุรกิจนะฮะที่มากมายหลายหลากนะครับยกตัวอย่างเช่นหนึ่งนอกจากหนึ่งก็คือจะได้ตรา
ครับ
Bangkok Brand แน่นอนแล้วนะครับสามารถ พิมพ์บรรจุลงในผลิตภัณฑ์เนี่ยได้อย่างมีศักดิ์และสิทธิ์เต็มที่นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็จะได้รับเกียรติบัตรนะครับรับรองจากกรุงเทพมหานครซึ่งท่านผู้ว่า หรือท่านรองผู้ว่านะครับจะไปแจกด้วยตนเองนะครับในเรื่องนี้นะครับ เกือบทุกปีที่มีการคัดสรรนะครับนอกจากนั้นก็จะมีช่องทางการจำหน่ายต่างๆที่กรุงเทพมหานครจะจัด ขึ้นนะครับเช่นการออกร้านนะฮะยกตัวอย่างที่ขายดีๆเอา Bangkok Brand ไปเนี่ย เช่นงานกาชาดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปซื้อหานะครับแล้วก็รู้จักตรา Bangkok Brand เนี่ยจำนวนมากมากๆเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นก็เป็นขายเปิดห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับจัดให้เป็นมหกรรมสินค้า Bangkok Brand เป็นระยะ ในกรุงเทพมหานครแล้วก็สถานที่ราชการหรือว่า ทุกเดือนเนี่ยก็สถานที่ราชการเองหรือกรุงเทพมหานครเองก็ตามในศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร1 2ด้วยนะครับก็จะมีการเปิดให้ผู้สินค้า Bangkok Brand เนี่ยผลัดเปลี่ยนกันมาขายนะครับรวมทั้งนะครับสิ่งที่เขาจะได้อีกก็คือช่องทางประชาสัมพันธ์
ครับ
นะที่กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ก็ตามสำนักพัฒนาสังคมก็ตามหรือแม้ทางผู้บริหารก็ตามก็จะมีส่วนในช่วยการประชาสัมพันธ์ให้สินค้าของเขาเป็นที่รับรู้รู้จักมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นสุดท้ายก็คือ เรามีการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการนะฮะการเรียนรู้พัฒนาต่อยอดสินค้าการตลาดต่างๆให้เข้าถึงเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นเราสอนถึงเรื่องการทำไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะไลฟ์สดเป็นหรือว่า
ครับ
ทำแพคเกจจิ้ง เอาผู้รู้ในทางด้านแพคเกจจิ้ง มาสอนนะครับทำให้สินค้าเนี่ยเขาดูดีเหมือนกับญี่ปุ่นเนี่ยฮะ ขนมญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยสวยมากเลยนะฮะแพคเกจจิ้งเขาเนี่ยทำให้เราบางทีไม่กล้าแกะมากินเพราะมันสวยนะครับของเราก็เช่นเดียวกันอาหารขนมของเราเนี่ยอร่อยของเขาอีกนะครับถ้าเราทำแพคเกจจิ้งที่สวยงามเนี่ยโดยการเราเรียนรู้เนี่ยก็จะทำให้ทางผู้ค้าเนี่ยสามารถต่อยอดสินค้าได้เขาเป็นอย่างดีครับ
ครับ ครับ อยากจะให้ท่านรองปลัดช่วยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องของการเดินหน้าส่งเสริม Bangkok Brand เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์และเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมสนับสนุนสินค้า Bangkok Brand ครับท่านครับ
ครับก็ยืนยันนะฮะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยพร้อมที่จะผลักดันนะครับแล้วก็จะเชิดชูตัวตราสัญลักษณ์สินค้า Bangkok Brand ของเราเนี่ยให้เพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะครับรวมทั้งมีการอนุรักษ์สืบสานอัตลักษณ์ชุมชน ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้คงอยู่และเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ สินค้าที่ได้ผ่านการคัดสรรเนี่ยกรุงเทพมหานคร พร้อมที่จะพัฒนาต่อยอดนะสู่เป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์กรุงเทพมหานครต่อไปอีกซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าก็คือ MIB นะฮะก็คือ
ครับ
Make in Bangkok จะเป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับที่สามารถวางจำหน่ายในสนามบินได้เลยนะครับแล้วก็ขยายตลาดส่งออกไปยังต่างประเทศที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการส่งออกไปนะฮะอย่างยกตัวอย่างเนี่ยวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาเนี่ยเราก็จะส่งสินค้า Bangkok Brand ที่จะนำไปสู่ MIB เนี่ย
ครับ
ไปสู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะที่ฟุกุโอกะนะครับจะมีทั้งหมด 7 บูธนะครับที่ผ่านมาเราก็มีไป ออก inbound outbound ที่ฮ่องกงนะฮะแล้วก็ที่ทางจีนเองก็ตามนะครับแล้วก็ที่รัสเซียก็มีนะครับที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขาจะได้ก็จะกว้างขวางตลาดก็จะกว้างขวางมากขึ้นนะครับตัวสินค้าเนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพของกรุงเทพมหานครเราจะสามารถขยายโอกาสขยายช่องทาง ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นที่รู้จักของประชาชนมากขึ้นและปัจจุบันเนี่ยสินค้าผลิตภัณฑ์ Bangkok Brand เองเนี่ยนะครับก็มีจำหน่ายอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง Lazada
ครับ
แล้วด้วยนะฮะ สามารถสร้างยอดจำหน่ายได้หลายล้านบาททีเดียวนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทางเราก็จะช่วยสนับสนุนเป็นช่องทางการตลาดนะครับที่จะทำให้ Bangkok Brand ของเราเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นแล้วก็ส่งผลดีต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมืองอย่างที่ว่ารวมทั้งเรื่องการท่องเที่ยวที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับก็สุดท้ายก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวกรุงเทพมหานครหรือชาวต่างจังหวัดเองก็ตามนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับถ้าท่านเดินมาท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับมากแล้วแล้วก็มีอัตลักษณ์นะครับเป็นเมืองเก่าแก่ต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมแวะอุดหนุนสินค้านะครับ
ครับ
Bangkok Brand ซึ่งเป็นสินค้ามีหลายหลากนะครับจาก5ชนิดอย่างที่กล่าวแล้วรวมทั้งเป็นสินค้าเก่าแก่ก็มีเป็นสินค้าที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนเองก็ตามก็มีนะครับแล้วก็เป็นสินค้าใหม่ๆนะครับที่ชาววัยรุ่นต่างๆนิยมอยู่ก็ตามนะครับก็มีนะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องชุมชนแล้วก็ สามารถ ทำให้ต่อยอดผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนเขาขึ้นมาสู่ Bangkok Brand และขึ้นไปสู่ MIB คือ Make in Bangkok ให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าทางเราก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกันและกันในการส่งเสริมเศรษฐกิจครับ
ครับนี่คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสินค้าBangkok Brandส่งเสริมเศรษฐกิจเมืองครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกรุงเทพมหานครที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ